เช้าอีกวันออกกำลังกายกันค่ะ นี่คือเรือหลวง เรือ เรือรบเป็นพิพิธภัณฑ์ นะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเราจะพาเข้าไปทัวร์ข้างใน แต่ว่าวันนี้เราออกมาเดินรอบเรือรบกันก่อน ไม่ได้ไปไกลนะคะ ไม่ได้ไปไกลจากบ้าน เพราะว่าบ้านอยู่ตรงข้ามกับเรือรบนี่เอง เราเดินออกมาออกกำลังกาย เพราะไม่มีคนเลย เงียบ เงียบสงบ มี ประปราย ค่ะ อันนี้พอเดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราเดินมาหลายรอบแล้ว เราเหนื่อยแล้ว เราก็เลยจะมา พาเพื่อนๆ พอหลังจากเรือรบเนี่ยนะคะ ไม่ไกลเลย แต๊ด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 มาเนี่ยเห็นไหม ก็เป็นหน้าหาด ที่ ฝั่งตรงข้ามที่มองเห็นนะคะ ก็คือ ท่าเรือส่งเสริมที่จะไปสมุย ไปเกาะเต่า ไปสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่เรามองเห็นอยู่ อันนี้ก็คือหน้าหาดที่อยู่ใกล้ๆ ที่สามารถเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ แล้วก็เรือเวลาคลื่นสงบฝั่งนี้เรือก็จะมาจอดหลบหลบ พายุหลบฝนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาตรงอ่าวตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะอยู่ตรงเรือรบ ตรงเรือรบเขาเรียกอ่า เขาเรียกอะไรนะ เรียกอ่า เรือรบหลวง พอเดินเดินมาอีกประมาณสิบกว่าก้าวก็จะเป็นตรงเนี้ย มันเป็น หาดที่ ที่มีเรือ แล้วก็เล่นน้ำก็ได้นิดหน่อยนะคะ มองไปไกลๆเห็นดำๆเป็นเกาะเกาะแต่ที่เขา รู้สึกจะเลี้ยงค้างคาว ไอเลี้ยง นกนางแอ่นมีค้างคาวเยอะตรงนั้น นี่เรือเรือเรือกำลังไปอีก อีก เรือประมงเรือประมงอันนี้เรือประมง น่าจะกลับจากหาปลา แต่ไม่รู้ขึ้นท่าไหนเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเนาะ โอเค เนี่ยค่ะตัดมาดู ตัดมาดู เดินไปดู น้ำน้ำแบบโอเคมากเลยใส่ เนี่ยค่ะเห็นไหมมีฝรั่งออกมาวิ่งออกกำลังกายเหมือนกันกับเราเลยฝั่งโน้น แต่เราจะเดินพาไปดู อ่า เลยตรงนี้ไปนิดนึงมันจะเป็นคลองคลอง คลองนะคะคลองหาปลา อันนี้เรือน่าจะไป เจ้าของน่าจะกลับมา อันนี้เขาเรียกเรือไฟเบอร์นะคะ มันมีเรือไฟเบอร์กับเรือเรือไม้อ๋อฝั่งโน้นคือเรือไม้ แต่อันนี้คือเรือไฟเบอร์ เดี๋ยวนี้เรือไม้หายากมากเลย เพราะว่า เทคโนโลยีมันทันสมัยขึ้น ทุกคนก็ปรับเปลี่ยนการใช้ ใช้ชีวิตนะคะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน แต่ว่าเรือไม้มันแพงอะค่ะ คนก็เลย นิยมที่จะมีเรือ เรือไฟเบอร์ แล้วก็ซ่อมแซมง่ายง่ายกว่าเรือไม้เยอะมาก เขาก็เลยหันกลับมาใช้เรือไม้กัน ตรงนี้ส่วนมากเขาจะมาหาหอยกันนะคะ มาหาหอยหาปูจับปูจับกุ้งกันอะไรอย่างเงี้ยพอดึกๆตอนกลางคืนก็จะสามารถมาจับกุ้งจับปูได้ ก็จะน่าจะเยอะอยู่ นี่นะคะพอเรือไม้พอเวลาซ่อมแซมมันต้องใช้เวลามันก็เลยทำให้เขาสะดุดกับการทำมาหากิน นะคะ เนี่ย พอมันทรุดโทรมปุ๊บก็เลยกลายเป็น จอดแช่พอจอดแช่ก็ยิ่งยิ่งยิ่งพังไปเรื่อย มันก็นะคะ อันนี้เราพาออกมาเดินนอกบ้านนิดหน่อย ให้รู้ว่าเออเกาะพะงันไม่ได้มีแค่ฟูลมูนปาร์ตี้นะคะเกาะพะงันยังมีบรรยากาศยังมี เอ่อสถานที่ ให้เราพักผ่อนหย่อนใจได้อีกเยอะมากเลย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ดีกว่าเพราะตรงนู้นรู้สึกว่า รู้สึกว่าเราจะ ขึ้นลำบาก เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้เนี่ยค่ะเรือไม้ ตรงนี้เป็นที่น่าจะเป็นที่ซ่อมเรือของเขา อยู่ใกล้ๆกับเรือรบนะคะเรามองมองเห็นบรรยากาศได้ นะคะ ฝั่งนู้น เลยต้นสนไปก็จะเห็นเรือเรือเรือหลวง นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดิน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 แป๊บ เดินให้ให้ให้เร็วหน่อยนึงเพราะว่าเรามาออกกำลังกายด้วย เดินไปเรื่อยเพราะว่าถ้าไปเดินตรงที่ที่เขาออกกำลังกายกันเยอะๆคนมันจะเยอะไงก็เลยออกมาเดิน อย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ พอเดินมาหน่อยนึงก็ไม่ไกลเลย มันก็จะเป็นอ่าที่จอดเรืออันนี้น่าจะเป็นเรือไดหมึกค่ะเพราะมีไฟเยอะมาก เรือไดหมึกจะมีไฟเยอะนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะหลอดไฟดวงเบ้อเร่อเลยไปล่อหมึก ไปล่อหมึกตอนกลางคืน ถ้าเรามีโอกาสดีๆเดี๋ยว เราอาจจะติดไปกับพวกเขากันบ้างไปหานะคะอันนี้เป็นคลองเป็นคลองน้ำกร่อย ที่เป็นน้ำมาจากทะเลแล้วก็ต่อเข้าในเมือง นี่ค่ะเรือจอดเต็มไปหมดเลย นะคะเนี่ยถ้าใคร ถ้าใครมาเที่ยวเกาะพะงันเนี่ยก็มี ตรงเนี้ย ใครอยากกินปูกินปลาตอนเช้าๆก็มาดัก เขาก็มีขายกันแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่กู้มา สายอีกสักหน่อยประมาณสิบโมงก็จะมีปูมีกุ้งอันนี้เป็นเรืออ่ารอบ รอบเกาะไปเกาะอ่างทองนะคะ ตอนนี้เขายังไม่มาขายเดี๋ยวก็จะมีฝรั่งมาเมื่อก่อนนี้จะมีฝรั่งมาเต็มลำเรือเลยแต่ตอนนี้ก็ต้องจอดกันนะคะเพราะติดโควิด เนี่ยค่ะ ติดโควิดกันก็เรือก็ต้องจอดกัน เขาก็คงจะมี เนี่ยปกติแล้วเช้าๆอย่างนี้เรือนี่จะต้องมีผู้โดยสารมา สักร้อยห้าสิบคนได้ แต่ตอนนี้ก็คือจอดจอดสนิทค่ะ จอดสนิท เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามออกมาวิ่งมาเดินได้ เนี่ย กระถินกระถิน ถ้ามีหอยนางรมเนาะกระถินอร่อยมากเลย กินแล้วหวานจ้ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงมุมสุด สุดตรงนี้เขาน่าจะ เอ่อเรียกสุดเป็นสุดทางนะคะ สุดทางของ ของตรงนี้ เพราะมันจะลงทะเลตรงนี้ก็คือเนี่ยลงทะเลแหละ ลงทะเล เมื่อกี้เราจะขึ้นตรงนี้ <laughs> เราขึ้นตรงนี้เราคิดว่าเราขึ้นไม่ได้แน่ๆ เราขึ้นไม่ได้แน่ๆนะ มองเห็นไหมคะนะคะ ปูพวกปูสาหร่ายอะไรเงี้ยจะอยู่อยู่ตามหินตรงเนี้ยเขาจะมาเขาจะมาจับปูกันตอนกลางคืน นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงโน้นกันก่อน ปุ๊บปุ๊บ เราจะวิ่งนิดนึง เพราะว่า เราอยากได้เหงื่อ นะคะ โอ้โอ้โอ้เห็นตะกรวดไหมคะ ตะกรวดวิ่ง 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 ธรรมชาติมากเลยอ่ะ เนี่ยเขาอยู่เขาก็สัตว์เนาะเขาก็อยู่อย่างมีความสุขของเขา เห็นไหมคะ น่ะมองไปเห็นท่าเรือราชา เนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศใกล้ๆกับบ้านเราเลย เสียงตะกรวดตะกรวดตะกรวดวิ่งลงน้ำ โอ้ไม่ทันนางไม่ทันนาง เนี่ยค่ะ มุมนี้สวยมาก มุมนี้สวยมาก โอ้ยปูปูเราอยากจะซูมไม่เห็นปูจังเลย เห็นไหมคะ ปู เยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ นี่ตรงนี้เฉพาะตรงนี้ก็สามตัวละ เยอะมากโน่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  หอยหอยหอยนางรมหอยเขาเรียกหอยเจาะ หอยเจาะก็มีตามหิน เยอะมากเนี่ยค่ะบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก นะคะ นู่นมองไปก็เห็นรีสอร์ท ช่วงนี้ก็ปิดกันหมดนะคะ เพราะว่าติดโควิด แต่เราออกมาเดินอย่างนี้คือ ไม่ไกลบ้านมาก แล้วก็เป็นที่ที่ไม่มีคนค่อยๆมากัน เนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยมากเลย นะฝั่งตรงข้ามเนี่ย เรือหาปลาก็กำลัง กำลังหาปลากันอยู่กลางทะเล นะคะ โอเคเลย วันนี้ นี่ฝั่งที่เรามองเห็นอยู่นะคือเกาะสมุยนะคะ เกาะสมุย กระชังกระชังปลา กระชังปลาก็อยู่ตรงเนี้ยตรงที่เราตอนแรกเราส่องมาแต่ไกลใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้ไกลเลย มันไม่ได้ไกลเลยมันมันอยู่ใกล้ๆกับเนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ฟืบก็จะเห็นเรือรบสวยงาม พระอาทิตย์ขึ้น โอเคเลย เดี๋ยวเราแค่นี้กันก่อนนะ เดินนะคะ ช่วงออกกำลังกายตอนเช้า ข้างเรือรบ คือเราจะให้ดูว่า ทะเล ทะเลกับ เรือรบไม่ได้ไกลกันเลย นะคะ เดี๋ยวเราเดิน ให้แข็งแรง ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบ เขาห้ามให้ขนมปังกับ เนี่ยค่ะ ปากประตู เรือหลวงรบพะงัน เห็นไหมคะ เราจะเดินรอบ นี่เราจะกลับบ้านแล้วรอบนี้เป็นรอบที่เราจะกลับบ้านแล้ว บรรยากาศตอนเช้าเช้า อ่ะ สาธุ เห็นไหม นี่คือ อีกสถานที่หนึ่งที่คนชาวเกาะพะงันจะมาออกกำลังกายกันตอนเย็นนะคะแต่ว่าตอนตอนเช้านี่เรามาเพราะว่าคนน้อยแต่ถ้าเป็นตอนเย็น ก็จะมีคนมาแต่ตอนนี้คือเขาก็จะเว้นระยะห่างกันเพราะว่ามันติดโควิดเนี่ยบ้านเราก็ไม่ไกลเห็นไหมคะ มองเห็นเขียวๆนะคือบ้านของเราเอง บ้านของเราเองนะคะ ออกกำลังกายออกกำลังกาย เนี่ยถึงละ เดินไป บ้านเราติดกับติดกับค่ายมวย ติดกับค่ายมวยนะคะ เดินเหนื่อยหน่อย แต่ก็โอเคแล้ว เนี่ยค่ะ นี่คือ มีดอกไม้สวยๆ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 ที่บ้าน รถน้องนำเงินของเรา อันนี้คือค่ายมวยติดบ้านเรา แต่เขาก็ปิดกันนะคะ ช่วงนี้คือปิดค่ะ ปิดทุกที่ บ้านเราก็ยังพอขายอาหารกล่องได้บ้าง ตอนนี้ อันนี้รถเพื่อนชาย ถึงแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ได้ไกล